ครับผมก็มาต่อกันที่คลิปที่2เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทำการเปิดฝาสูบนะครับ เปิดฝาสูบก่อนนะครับผม เปิดแล้วก็ทำการถอด นี่เป็นลักษณะของวาล์วนะครับ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ใต้ท่อไอดีกับท่อไอเสียแบบนี้นะครับอยู่ลักษณะแบบนี้เด้อนะครับ หลังจากเปิดฝาสูบแล้วนะครับ เราจะมาทำการถอดนะครับ ถอดออกมาในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะมีคลิปนะครับ วิธีการถอดนะครับแล้วก็วิธีการประกอบนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ไปตามในคลิปเลยแล้วกันนะครับ ครับหลังจากที่เราปลดสปริงวาล์วออกนะครับ แล้วก็มาเปิดฝาสูบนะครับเพื่อนๆอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เปิดฝาสูบออกเราจะเห็น วาล์วนะครับ เอาออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาทำการเจียตูดนิดนึงนะครับเจียตูดวาล์วนิดนึง นะครับ แล้วก็เอาเข้าไปแล้วก็ดูระยะห่างให้มันได้นะครับ ให้มันได้ปกตินะครับ ตามค่ามาตรฐานกำหนดนะครับแล้วก็ ทำอย่างนี้ทั้งไอดีไอเสียนะครับถ้าเป็นไปได้มีเวลาก็บดวาล์วให้เขาหน่อยนิดนึงนะครับ นะครับลูกสูบมี mark นะครับเห็นไหมนะครับตรงนี้นะครับ หัวสอนมันจะชี้มาฝั่ง ไอเสียเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ mark เครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ ไปส่วนกาวนานะครับที่คนหลายๆคนถามนะครับนี่ นะครับ มันเลื่อนได้ทั้งสองข้างนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ นะครับมันจะมีสัน นี่ ขึ้นสุดนะครับขึ้นสุดก็เดือยตรงนี้อยู่ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ เอานะครับเดี๋ยวผมขอ ไปทำการตัดแต่ง วาล์วสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดู หลังจากประกอบเสร็จว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะติดง่ายยากติดง่าย เดินเบาเร่งได้ไหมนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ ID ผมทำการปรับแต่งแล้วนะครับ นะครับแล้วก็เอา feeler สอดแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะตั้งเผื่อนิดนึงนะครับ ตั้งให้ห่างไว้นิดนึงเพราะว่าขี้เกียจถอดบ่อยนะครับการที่จะถอดมันยากนะครับทำยาก นะครับต้อง feeler สอดได้แบบนี้นะครับ ของเก่ามาสอดไม่ได้ครับ ทำการปรับแต่งเรียบร้อยเดี๋ยวบดวาล์วสักนิดนึงนะครับมันก็จะฟิตเข้ามาอีกนิดนึง นะครับ แล้วก็คงเหลือไอเสียนะครับ วิธีการถอดนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรยาก นะครับ นะครับ กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวทำการปรับตั้งสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นะครับ
ครับหลังจากที่ทำการ เจีย ตัดแต่งปรับตั้งเรียบร้อยนะครับ มาทำการ สาธิตวิธีการ ประกอบนะครับ ว่าง่ายๆว่าซุบขึ้นว่าซั่นเถาะ <laughs> นะครับภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าซุบขึ้นว่าซั่น นะครับพี่น้อง ประกอบคืนนะครับวิธีการประกอบนะครับ ถามว่ายากไหม คนที่ไม่ชำนาญก็ยากนะครับถามว่าง่ายไหม ที่เห็นในคลิปอาจจะดูง่ายนะครับ เห็นในคลิปอาจจะดูง่ายแต่มันไม่ง่ายเสมอไปนะครับเพื่อนๆนะครับ สวมแล้วก็ดันลงล็อกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันเป็นลักษณะเกือกม้านะครับ ไปเช็คด้วยนะครับ หลุดไม่หลุดอยู่ไม่อยู่นะครับ ทำการเช็คนะครับ จัดทรงนะครับจัดทรงสปริงก่อนจัดลักษณะนะครับให้เข้ากับบาร์ล็อกของสปริงนะครับ
นะครับวิธีการประกอบ
นะครับ
ตามนี้
ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ
นะครับ ฟิลเลอร์นะครับ
เอา feeler gauge สอดดูนะครับในบางรุ่นอาจจะตั้งที่ 0.08 0.16 นะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับเพื่อนๆ นะครับแต่ถ้าเป็นผมผมจะพยายามตั้งห่างๆไว้สักนิดนึงนะครับ
นะครับ สอดได้
ขี้เกียจถอดบ่อยนะครับ
เป็นอันใช้ได้ครับ
เพราะว่าเครื่องพวกนี้ทำงานหนักนะครับ ทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับในช่วงฤดูทำนา
กล้องทำไมวูบวาบวูบวาบเนาะ
นะครับ
นะครับใส่ยากนิดนึงคนเดียว นะครับ
ครับผมก็หลังจากทำการประกอบเสร็จนะครับ มาลองหมุนเช็คนะครับ หมุนเช็คการทำงานหน่อยสินะครับ เป็นตะหลุดบอสปริงนะครับ มันเหมือนจะหลุดไหมมันน่าจะหลุดไหมนะครับ หมุนเช็คนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ เอาเชือกสตาร์ทใส่แล้วก็ดึงแรงๆนะครับ จะดีที่สุด นะครับ อันนี้ผมหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังหมุนเล่นอยู่นี่แหละนะครับ ให้มั่นใจ นะครับ ก็ นะครับสำหรับ ท่านที่ เพิ่งเคยหรือเคยถอดนะครับ ก็ ท่านก็หมุนแล้วก็ดูจังหวะด้วยนะครับ อันไหนดูดเวลาดูด วาล์วตัวไหน ยกนะครับ อัดอยู่ลักษณะไหนคลายตัวไหนยกนะครับ overlap มันเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องเช็คนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวไปทำการสตาร์ทติดเครื่องลองนะครับ
นะครับ ประกอบแล้วใส่น้ำนะครับใส่น้ำปิดรูนะครับป้องกันซีลไหม้นะครับ เดี๋ยวลองเครื่องนะครับ จะเร่งขึ้นบ่ นะครับ เดี๋ยวลองเครื่องเดี๋ยวลองเครื่อง รอสักครู่รอสักครู่ ฟังเสียงเอาเด้อวันนี้ นะครับ